คลิปนี้เป็นคลิปที่ไป2คนไกลที่สุดครั้งแรก คือจะไปที่ชลบุรี ไกลสุดแล้ว เริ่มต้นที่นี่แหละ BTS อุดมสุข ในถุงนี้น่าจะเป็นข้าว ห่อข้าวกันไปกินด้วยนะ ประหยัดสุดๆ ก็จะออกเดินทางตอน 7 โมง แต่ตอนเนี้ย 7:20 แล้ว สายแหละ ตรงนี้เป็นสะพานบ้านบึงแถวชลบุรี เป็นทางเลี่ยงเมืองที่เลือกในรอบนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ถ้าเลือกเส้นทางได้จะเลือกไปเส้นทางที่รถน้อยๆ เพราะว่าจะไม่ต้องโฟกัสกับเส้นทางมาก จะได้ชมวิวข้างทางได้อย่างเต็มที่ เดี๋ยวจะพาไปดูทางที่เลือกในรอบเนี้ยเป็นยังไง
หลังจากที่เราข้ามสะพานดินยักษ์มาแล้วก็จะมาเจอกับทางแบบอย่างเงี้ยว่าทางเมื่อกี้เงียบเหงานะมาดูทางตรงนี้ซะก่อน
ตลอดเส้นทางนี้ไม่ค่อยมีรถสัญจรนะ แล้วก็มีสุสานเยอะมาก
ดูดิทางเลียบชายเขา
แล้วก็ต้องขับระวังทรายบนถนนด้วย
ทางที่มันเบรกไม่ได้อะ ทางที่เบรกแล้วล้มอะ
ทางนี้รถน้อยตลอดเส้นทาง เฮ้ยบรรยากาศดีอยู่นะ เสียดายมุมกล้องตรงนี้เนาะ ที่จริงถ้ามีกล้องติดหมวกอะจะสวยกว่านี้ แต่นี้ติดหน้าอกมันก็เลยเห็นมุมต่ำไปนิดนึง แล้วขับมาไม่นานนะ ก็จะถึงแล้ว นี่แหละทางเข้าวัดเขาตะแบก ถ้ามองไปไกลๆจะเห็นพระองค์ใหญ่อยู่บนยอดเขา นั่นแหละที่เราจะไป
ถึงนี่ตอนเวลา 10:13 แต่ตามเป้าอ่ะ 9:30 ช้าไปครึ่งชั่วโมง อาจจะกะเวลาผิด อาจจะแบบว่าจริงๆมันต้องใช้เวลาเท่านี้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่า ตรงนู้นมีที่นั่งกินด้วย ทำไมวันนี้คนน้อยเนาะดีจังเลยอ่ะ คิดว่าวันหยุดยาววันนี้คนจะเยอะซะอีก อากาศน่าจะร้อน เดี๋ยวขอถอดเสื้อก่อน ข้างบนน่าจะร้อนมาก มีปลอกแขนด้วยเห็นไหมแต่ฝนจะตกอ่ะ เอาหมวกไปด้วย เพราะคิดว่าข้างบนน่ะน่าจะร้อน หยุดวันที่ 16 ของทุกเดือนเหรอ
อืมหมายเหตุถ้าวันที่16ตรงกับเสาร์อาทิตย์หรือหยุดนักขัตฤกษ์สะพานกระจกจะเปิดให้เข้าชมตามปกติได้เพราะว่ามันตรงกับเสาร์อาทิตย์
นี่วันหยุด อืม
ก็ต้องอธิษฐานจิตณพระอุโบสถวัดคลองตะแบก น้ำเงินใช่ใช่ นามสกุลอะไร
ถ้าเนี่ยเป็นเส้นทางนะ
โอ้โห
ข้างบนอ่ะเป็นสะพาน เราต้องเดินอ้อมเขาทางนี้ แล้วก็วนวนวนหนึ่งรอบไปทางนู้น แต่เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ แต่ให้ดูวิว
ขอดูด้วยได้ไหม
ทื่อ
แล้วเราจะไปทางไหนอะ
ๆไปทางนี้ดิ
อ้าวทำไมเราไม่ขึ้นสะพาน
รู้สึกว่ามันสูงไงทางนู้นอ่ะ ก็เลยเดินทางนี้แทน
เท่ากันน่ะหนู
เหนื่อยแล้ว เนี่ยมันจะมีทางขึ้น ที่จะต้องเดินขึ้นมา จากไกลๆนู่น แล้วก็ต้องเดินไปทางนู่น
อุ้ยมีโต๊ะนั่งพักนะถ้าเหนื่อยอะ
เหรอ
เออ
เหนื่อยยังอ่ะ
ก็เหนื่อยแหละแต่ถ้านั่งพักเมื่อไหร่จะถึงล่ะ
ดูทางขึ้นดิ ดูเป็นธรรมชาติร่มรื่นสุดๆ น่ามานะ แต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึง จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม
เนี่ยเห็นไหมยังออกกำลังกายด้วยกันวิ่งเลย
ดูดิ สองคนนั้นยังวิ่งขึ้นได้เลย อ้าว เหนื่อยซะแล้ว น่ารักเชียวเนาะ
เหมือนเดินสบายเลย
อือหือ มีคนผูกเชือกอันนี้
ริบบิ้น
ริบบิ้นอันนี้ตลอดทางเลย ร่มนะ นี่ขนาดกี่โมงแล้วนะ
10 โมงกว่าละ
10 โมงกว่ายัง
จะ11 โมง
มีร่มตลอดเลย ตรงทางเดินอ่ะไม่ร้อนหรอก แต่ว่ามันเป็นทางขึ้นอาจจะเหนื่อยหน่อย เนี่ยดูความชัน อันนี้คือตั้งกล้องตรงๆ ยังเห็นถนนแบบชันๆเลย ระหว่างทางก็จะมีจุดให้ถ่ายรูป สวยๆนะ
ถ่ายตรงโขดหินหรือเปล่า อ๋อมันคือแบบว่าป่าไผ่ทั้งหมดเลยเนาะ เนาะเป็นต้นไผ่หมดเลยดูดิใช่ป่ะ
ใช่ ก็เลยไม่ร้อน
แล้วมันก็ดูดิแล้วมันก็อย่างเงี้ย ไขว้กันอะ เป็นซุ้มให้เราเดิน สวยอยู่นะ
ทำให้ไม่ร้อนด้วยเนาะ
ใช่ ดีอยู่นะ มันเดินได้แต่แบบต้องแบบเรื่อยๆไม่รีบอะไม่งั้นเหนื่อย
แต่ดีอ่ะ วันนี้มาวันหยุดยาว4 วันด้วยนะ แต่ว่า
เออแต่โชคดีคนไม่เยอะ
โชคดีมาก
ใช่ ตอนแรกคิดว่าคนจะเยอะกว่านี้หรือคนไปอยู่ตรง
บางแสน
ไม่ใช่สะพานอะสะพานก่อน
อ๋อ
สะพานกระจก แล้วก็อาจจะไปโผล่บางแสนแล้วก็ได้
แต่ เออ
<laughs> ดูดิ
ทำไงนะ
อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าถ่ายรูปสวยนะ ขอความช่วยเหลือเพราะว่าเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวพักกลางทางก่อน อยู่กลางภูเขา
โอ้ย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนลดน้ำหนักแน่นอน
นี่ไง ถ้าเกิดว่าเห็นศาลาเห็นห้องน้ำอะไรสีเขียวๆเนี่ยคือถึงแล้ว ดีใจไหม ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว มีห้องน้ำ มีพระด้วย
นี่ล่ะ
อันไหน
เนี่ย
อ๋อ จำผิด ที่จริงต้องเดินขึ้นบันไดนี้ไปอีก
ฮะ จริงปะ
จริง เสียงลิงตีกัน สำคัญไหม
เสียงอะไรนะ
ลิง
ตัวดูหมายังกลัว
อันนี้เหรอทางขึ้นไปวัดข้างบนอีกใช่ไหม
ตัวมาไหว้นี้ก่อน ว้าว
ดูวิวดิ ขึ้นมาชั้นแรก วันนี้ท้องฟ้าสวยด้วยนะ จะมีหลังคาศาลา มีศาลาให้เราพักด้วย แล้วก็มีพระ มีที่นั่งเต็มไปหมดเลย
ไป
ไปขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ความสูงก็ประมาณ
สี่
สุดลูกหูลูกตา
ห้า ไหนบอกว่าถึงแล้วไง
เอ้า ยังไม่ถึงนี่หว่า ต้องขึ้นไปอีกหน่อยนึง
ใครจะไปไหนก็ไปก่อนเลย นั่งแล้วเหนื่อยไม่ไหว
วิวข้างบนถือว่าคุ้มค่ากับที่เดินขึ้นบันไดมานะ เหนื่อยนิดหน่อย
พูดอะไรนะ
เหนื่อยนิดหน่อย
อันนี้หน่อยตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูวิวรอบๆ เป๊ปซี่อ่ะมีขายตรงกระจกอ่ะ
โอ้โห
ใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปไหว้ข้างในกัน ในนี้จะเป็นพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะ
ไป
ต้องลงอีกเหรอ
สะพานกระจกแหละ
ต้องลงอีกเหรอ
ใช่เมื่อกี้เราขึ้นมานี่ก็ลงแต่ลงอ่ะต้องระวังมากๆเลยนะ อันนี้กิ้งของจริง ต้องค่อยๆเดิน
อืม อือหือ หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง จริงปะวะ ทำไมไม่ขยับเลย
ลิงให้ถ่ายรูป พอเราเดินลงมาก็จะถึงสะพานกระจกตรงนี้ จะมีที่ชมวิวอยู่ตรงนู้น ไปดูที่ชมวิวกันดีกว่าโหตรงนี้ก็
สวยมาก มีแต่เขาแล้วก็มีป่า
วิวบนนี้สวยมาก มีที่นั่งตรงนี้ด้วยดูดิ
อุ้ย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 ตัวเสียวเหมือนกันนะ เสียวเหมือนกัน
เสี่ยวรองเท้าร่วง
เสียวร่วงลงไปเองอ่ะ เออเป๊ปซี่คือที่สุดตอนเนี้ย
รอดแล้วข้างบนมีน้ำขาย ตั๋วเข้าตรงร้านค้าสวัสดิการ
อืม บัตรเข้าสะพานคนละ40 บาท แต่ถ้าฟรีก็จะเป็นอันนี้ สองค่ะ
เราบัตรที่ได้มา
มีที่ครอบรองเท้าให้ด้วย น่าจะเอาไว้กันกระจกเป็นรอย
นี่พอใส่รองเท้าตรงนี้เสร็จก็จะไปเดิน ฮะ
เสียวเหมือนกันนะ
ไปคิดมาก ตกลงไปก็ไม่ทันเจ็บหรอก
น่าจะใช่ เจ็บเจ็บเนี่ย
นู่นไง ทางที่เราขึ้นมา
ได้
กำลังจะไปน้ำตกชันตาเถรกันแหละ
นี่ไงทางเข้าน้ำตกชันตะเถนเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ไปกันเลย
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียว น้ำตกซันตาตีน
แล้วลงมาชำระเงินที่ป้อมนะครับ
ค่ะ ปั๊มตรงไหน
ได้มาแล้ว ค่าเข้าเท่าไหร่นะ90
อยาก 90เพราะว่าผู้ใหญ่คนละ30แล้วก็รถมอไซค์10 บาท โทษนะคะต้องตั้ง
นี่ไง มาสองคนคนละ30แล้วก็ค่ามอไซค์อีก30รวมเป็น90 บาท อุ้ยดูคนอย่างเยอะ
เราจะได้เข้าง่าย
จอดใกล้ๆนี้แหละได้เดินใกล้ๆไปถามหน่อย ขึ้นน้ำตกไปขึ้นน้ำตกได้ถึงไหนครับอย่างเงี้ย
เห็นแล้วว่าเนี่ยรอ 9เนี่ย
ๆโทษนะคะถ้าเดินนี่ขึ้นน้ำตกได้ถึงไหนอะคะ
ใหม่ด้วย ก็เดินไปเรื่อยๆเลยถึงชั้น4เลยนั่นแหละแต่เดินตรงเนี้ยไป300
อ๋อก็
เมตร
อ๋อ
โอเค
ลงน้ำตกเชิญด้านนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเดินขึ้นน้ำตกก็อีกกิโลนึง
รถจะออกแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใหม่ๆแนะนำให้เดินครับ
ไป
เก่าๆขึ้นรถ
<laughs> เราใหม่ไหม ใหม่เพิ่งมาครั้งแรก เขาบอกว่าเดินขึ้นไป นะได้ถึงชั้น4เลยไป
ได้ถึงชั้น4แต่บอกว่าลงไปตรงนี้ประมาณ300 เมตร
แต่ถ้าใครไม่เดินก็มีรถให้ขึ้นด้วย
นี่มีรถคนละ10 บาทเอง ห้ามให้อาหารสัตว์ป่า
ก็เหมือนทุกที่
เฮ้ย
เขาทำทางดีอยู่นะ
มันกลัวตัว ลูกลิงเมื่อกี้ เขาก็เหนื่อยแล้วเขาล้มหัวทิ่มกุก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 ก็กลายเป็น
ดีมีดอกไม้ด้วย
นักประสบภัยหรือเปล่า
มีของขายด้วย แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเต็มไปหมด
ตัวเราจะไปเข้าห้องน้ำ
มีตรงนั้น
ก็คือไม่รู้
มีตรงนี้ โอ้มีที่นั่ง เยอะแยะมากมาย
ถึงเลยชั้นหนึ่งก็ยังไม่ถึง
เนี่ยเราอยู่ตรงนี้เราต้องเดินเดินเดินขึ้นไปชั้น4
ไม่ส่งเสียงดังด้วยนะ ดูคนก่อนได้ป่ะแป๊บนึง
ทางขึ้นน่าจะเป็นทางโน้น
ตัวเขาไม่อยากเดินลุยน้ำ
เดินเลาะลงมาจากตรงนู้นนะ ไม่ได้เดินขึ้นตรงนี้ นี่น่าจะเป็นทางขึ้นสินะ ทางขึ้นง่ายจะตาย
ร้อนปะ
ไม่ร้อน
ขอเก็บอุปกรณ์ก่อน
ทางขึ้นอยู่ตรงนู้น
ตัวกล่องตัวกลับคืนไปปะ แล้วเอาน้ำมาเขาใส่เอง เอาน้ำมา ใส่ลงไป โอเค
ถึงแล้วชั้นหนึ่ง
เอา ยังตีกันไม่เสร็จเลย
ฮัลโหล น่าไปเนาะ ฮัลโหล ทำไมไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยเดินขึ้นมาคิดว่าน้ำตกที่ไหนได้ ท่อประปาแตก เราต้องเดินลงไปข้างล่างก่อนเหรออ๋อมีตรงนี้ นี่ไปทางนี้กลับไปทางนั้นเหรอ สนุกมาก ชอบเที่ยวไหม
ชอบเที่ยวแต่ว่า ชอบอยู่เฉยๆอะ ชอบเที่ยวแต่อยากอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆอะ เนี่ยนั่งอยู่ในน้ำเฉยๆอะ เราได้ยินเสียงคนเล่นน้ำอยู่ข้างล่าง
เหมือนคนเล่นน้ำตลอด นี่คือระหว่างทางเหมือนแบบมีน้ำให้เล่นตลอดทางเลยถ้าเกิดว่าเราไม่มาทางเดินที่เดินมาเมื่อกี้เราก็เดินขึ้นตามน้ำตกก็ได้เดี๋ยวพาไปดูทางว่าพอเดินได้ไหม เนี่ยถ้าทาง เดินขึ้นมาตามโขดหิน ตามน้ำตกเลยอ่ะก็จะเป็นหินประมาณเนี้ยเดินไหวไหมอ่ะถ้าเดินไหวชอบน้ำเย็นๆตลอดทางก็มาทางนี้ก็ได้แต่ว่า ถ้าอยากเดินง่ายๆ ก็เดินมาตามทางปกติ เนี่ยก็จะมีน้ำให้เล่นแบบเนี้ย เนี่ยทางปกติก็จะชันๆนิดนึง เดินศึกษาธรรมชาติที่นี่ได้ ผจญภัยมาก
เอาจริงนะ ถ้าไม่ได้ไปขึ้นบันไดที่นู่นมา ไม่น่ายากเลย
นี่ผู้หญิงตัวเล็กๆยังเดินขึ้นสบายเลย
สองตรง ขนาดนี้เลยอะ 3 4 5ตรงนี้นะตัว
ชั้นสอง เราจะมากันแค่นี้นะ แล้วเราจะเดินทางกลับ ไปทางนี้ ย่างหนอ พองหนอ
โหหนอ
ทางที่นี่เหรอ ถ้าเทียบกับเขาใหญ่ที่เคยไปอ่ะ ที่นี่ยากกว่า เพราะว่า ทาง ค่อนข้างชันแล้วก็ เดินข้างๆหน้าผา
เฮ้ย
แล้ว มันก็มีโอกาสลื่นสูง
ตามคิวครับตามคิว
คือวันจันทร์นะจ๊ะ
ของเขา
นะจ๊ะ อ่า
สี่คนใช่ไหม สี่
นั่งรอ
ได้อีกสองครับ
ไปดิ
มาเลยมาเลย นั่งรอเลยครับ ก็ยืนเหรอ ไปยืน
ไป ถึงแล้วไหวปะ
ไวมาก พอดีเลย
เลิศมาก ไปลง
ได้เลยเด็กฟรีนะครับ
เราเด็กปะ
ตังอะ
ไปเอาเป๊ปซี่
รถมากนั่งรถแป๊บเดียวอ่ะ
ใช่ ไป บางแสนกันต่อ ก็ถึงแล้วบางแสน คือไม่อยากเป็นแฟน กับเขาแน่นอน นี่เหรอที่จอดมอเตอร์ไซค์
ไอ้นี่ยังเอ่ยแน่ๆ
โอเค